สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ มีลูกค้านะครับ สอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องว่าเกจ LUFI นะครับ XF เมนูภาษาไทยนะครับ ของแบรนด์ LUFI Thailand เนี่ยนะครับ สามารถดูค่าตำแหน่งเกียร์ ของรถได้หรือไม่นะครับ วันนี้มาดูคลิปนี้กันนะครับ ก็คือคำตอบคือสามารถดูได้นะครับ แต่เราจะต้องไปเซตค่าเองนะครับ คือทางร้านไม่สามารถที่จะเซตค่าไปให้ได้นะครับ ก็มาดูคลิปนี้นะครับ ลองเซตค่าดูกันนะครับ ให้เรากดนะครับปุ่มกลางนะครับหนึ่งครั้งนะครับ จะได้เมนูภาษาไทยแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ หาคำว่าการตั้งค่าระบบก็คืออันนี้เลยนะครับ ก็คือกดปุ่มกลางลงไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดปุ่มล่างสุดนะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่านะครับ ความเร็วตำแหน่งเกียร์เนี่ยนะครับ ความเร็วตำแหน่งเกียร์ตรงนี้นะครับ ก็คือให้เรากดปุ่มกลางเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ บรรทัดแรกจะบอกว่าช่วงตำแหน่งเกียร์นะครับ ก็คือรถเรามีเกียร์กี่ตำแหน่งนะครับ ก็คือรถบางคันอาจจะมีห้าเกียร์มีหกเกียร์อะไรเงี้ยนะครับยกตัวอย่างรถมีหกเกียร์นะครับ เราก็กดปุ่มกลางหนึ่งครั้งนะครับ จะได้แถบสีเหลืองแบบนี้นะครับ ให้กดปุ่มบนนะครับ เพื่อเลือกนะครับว่ารถเรามีกี่เกียร์นะครับเนี่ยตำแหน่งช่วงเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หก อ่ายกตัวอย่างเกียร์หกนะครับแบบนี้นะครับ เราก็กด ปุ่มกลางแช่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะต้องมาทดสอบการขับรถเอานะครับว่า เบื้องต้นนะครับ ก่อนจะเข้ามาเซตค่าพวกนี้เราจะต้องลองลองลองขับรถดูก่อนนะครับว่า รถเราเนี่ยเกียร์หนึ่งมาเกียร์สองเนี่ยเปลี่ยนที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ และเกียร์สองไปเกียร์สามเปลี่ยนที่ความเร็วเท่าไหร่ เกียร์สามไปเกียร์สี่เปลี่ยนที่ความเร็วเท่าไหร่ เกียร์สี่ไปเกียร์ห้าเปลี่ยนที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ให้จดบันทึกไว้ก่อนนะครับ ดูจังหวะช่วงเปลี่ยนเกียร์ตอนที่เราขับนะครับแล้วจดบันทึกไว้นะครับ แล้วก็อย่างนะครับเกียร์หนึ่งนะครับ มันจะเปลี่ยนที่ สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ความเร็วนะครับ เรามาดูว่าเกียร์สองของรถเราเนี่ย จากเกียร์หนึ่งเปลี่ยนเป็นเกียร์สองที่ความเร็วเท่าไหร่ให้เราจดบันทึกไว้แล้วก็มาแก้ไขตรงนี้นะครับยกตัวอย่างว่าเกียร์หนึ่งเปลี่ยนความเร็วที่ สิบหก ใช่ไหมครับ แต่เกียร์สองเปลี่ยนความเร็วที่ สี่สิบอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมาแก้ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็น สี่สิบ แบบนี้นะครับอ่าแล้วเราก็มาดูนะครับ ช่วงตำแหน่งเกียร์สองครับไปเกียร์สามเปลี่ยนที่ความเร็วเท่าไหร่ อ่ามันสมมติมันเปลี่ยนที่ หกสิบแล้วเราก็มาแก้ตรงนี้ให้เป็น หกสิบ แบบนี้นะครับ อ่านะครับ แล้วก็จากเกียร์สามไปเกียร์สี่เปลี่ยนที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ เราก็มาแก้ตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างมันเป็นอ่าแปดสิบนี่ครับเราก็มาแก้ตรงนี้ แบบนี้นะครับ แล้วเกียร์สี่ไปเกียร์ห้าเปลี่ยนที่ตำแหน่งเกียร์ที่ความเร็วเท่าไหร่แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดปุ่มกลางแช่นะครับ กดปุ่มกลางแช่ออกไปที่หน้าจอเกจนะครับ จะสังเกตนะครับว่าตอนนี้รถก็คือจะอยู่ที่เกียร์หนึ่งเห็นไหมครับ อย่างนี้เลยนะครับ พอเราขับไปถึงความเร็วที่เราตั้งไว้มันก็จะเปลี่ยนเป็นเกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้าให้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราจะต้องตั้งเองนะครับ เพราะรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยการเปลี่ยนเกียร์ไม่เหมือนกันนะครับ จากเกียร์หนึ่งไปเกียร์สองใช้ความเร็วเท่าไหร่ จากเกียร์สองไปเกียร์สามใช้ความเร็วเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับ ค่อยๆปรับไปนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ตำแหน่งที่ลงตัวกับรถของเราเองนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ